Glocal เนี่ยมันมาจาก2คำคือคำว่า global กับ local ก็มีคำนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าในทางบริหารธุรกิจเนี่ยมันชัดขึ้นและชัดขึ้นเรื่อยๆคือจะไปทั่วโลกก็ได้แต่ว่าต้องเข้าใจพื้นที่ต้องเข้าใจ local ตลาดในเฉพาะที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่นั้นๆด้วย และอยากจะชี้ว่ามีทักษะอะไรบ้างที่จริงๆแล้วเนี่ยคนรุ่นใหม่ควรมี และควรให้ความสำคัญ สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Innovative Wisdom ครับสรรสาระความรู้เรื่องราวดีๆนะครับในเรื่องของการบริหารธุรกิจในเรื่องของการบัญชีเรื่องของการประกันภัยสถิตินะครับเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นในคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับจุฬาลงกรณ์ Business School นะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นช่วงสำคัญของที่คณะนะครับเป็นช่วงที่เราฉลองครบรอบ 86 ปีแห่งการสถาปนาคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับโรงเรียนการบริหารธุรกิจระดับอุดมศึกษาแห่งแรกของประเทศไทยอย่างคณะบัญชีจุฬาหรือชื่อเต็มว่าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬานั้นเนี่ยก็อยู่รับใช้สังคมมาเป็นเวลา 86 ปีแล้วนะครับในช่วงต้นเกิดขึ้นจากท่านศาสตราจารย์อุปการคุณพระยาชัยยศสมบัตินะครับซึ่งท่านอาจารย์นั้นเป็น คนที่เป็นเสนาบดีกระทรวงการคลังสมัยก่อนเนี่ยไม่เรียกเป็นรัฐมนตรีนะครับก็เรียกเสนาบดีท่านอาจารย์เป็นเสนาบดีคลังเก่าแล้วก็เห็นความสำคัญของวิชาการบัญชีในประเทศไทยและอาจารย์ได้รับ certify จากการบัญชีในฝั่งของยุโรปก็คือประเทศอังกฤษแล้วก็มีความรู้สึกว่าต้องเผยแพร่องค์ความรู้นี้ก็เป็นแผนกวิชาขึ้นมาก่อน ซึ่งเป็นแผนกวิชาเกิดขึ้นในฝั่งของอักษรศาสตร์นะครับแล้วก็เติบโตขึ้นสุดท้ายแล้วก็ขึ้นมาเป็นคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็น โรงเรียนด้านบริหารธุรกิจนะครับในฝั่งของอุดมศึกษาก็คือระดับที่เกินกว่าระบบสามัญศึกษาเนี่ยเป็นครั้งแรกของประเทศ ในยุคก่อนๆนั้นเนี่ยการเรียนการสอนก็อยู่ในฝั่งของการบัญชีแล้วก็เติบโตขึ้นเนื่องจากว่าชื่อของคณะเราคือชื่อคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วคนก็จะงงๆว่า บัญชีสอนการตลาดด้วยหรือนะครับบัญชีสอนการเงินด้วยหรือคำตอบก็คือว่า ชื่อเต็มคือคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจะเห็นว่าคำว่าพาณิชยศาสตร์คือพาณิชยกรรมเนี่ยขึ้นก่อนก็คือ commerce ครับแล้วค่อยมี accountancy ก็คือการบัญชี ภาควิชาในช่วงต้นของการเกิดขึ้นของคณะก็จะประกอบด้วยภาควิชาบัญชีก็คือการบัญชีนะครับแล้วก็ภาควิชาทางพาณิชยศาสตร์หลังจากนั้นก็มีการเจริญเติบโตขึ้นแล้วก็ทางฝั่งของพาณิชยศาสตร์เองภาคพาณิชย์ก็จะดูเรื่องของ management แต่ว่าก็จะมีภาคการธนาคารและการเงินเกิดขึ้นครับก็การธนาคารและการเงินนั้นเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับ finance แล้วก็ banking แล้วในช่วงประมาณเกือบ50 ปีที่แล้วก็มีการเกิดขึ้นนะครับออกมาจากภาคพาณิชย์นะครับก็คือภาควิชาการตลาด ก็เป็นส่วนหนึ่งของภาคพาณิชยกรรมนะครับเก่าแล้วออกมาให้มีความชัดเจนว่ามาดูแลลูกค้าในเรื่องของการตลาดนะครับแล้วก็ในช่วงระหว่างนั้นเองก็มีภาคอีกภาคหนึ่งเกิดขึ้นเรียกว่าภาควิชาสถิตินะครับในวันที่คนไทยและสังคมไทยมีความจำเป็นที่จะต้องมีองค์ความรู้ด้านสถิติข้อมูลนะครับในอดีตนั้นเนี่ยใช้คำว่าสถิติหลังๆเนี่ยนอกจากสถิติแล้วยังมีประเด็นเรื่องของการจัดการข้อมูลก็ออกมาเป็นระบบ IT แล้วก็มีการพัฒนาขึ้นที่เราเรียกว่า Data Science นะครับหรือวิทยาการข้อมูลในปัจจุบันนั่นเองนะครับก็มีการพัฒนาขึ้น ในช่วง 86 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับรวมแล้วทั้งหมดเนี่ย สรุปอีกครั้งว่าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีปัจจุบันก็มี 5 ภาควิชาคอยดูแลท่านปรากฏว่ามี5ภาควิชาก็ 5 วันพอดีนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์มาเจอกันในรายการ Innovative Wisdom นะครับแล้วก็จัดรายการกันร่วมกันมาเนี่ยหลายสิบปีนะครับเกินกว่า 30 ปี ภาคการบัญชีภาคพาณิชยศาสตร์นะครับสถิติการธนาคารการเงินนะครับแล้วก็ภาควิชาการตลาดโดยวันศุกร์เนี่ยภาคน้องใหม่ซึ่งไม่ใหม่นักเพราะว่าจะ50 ขวบแล้วนะครับก็คือภาควิชาการตลาดก็จะเอาเรื่องราวการตลาดมาเล่าสู่กันฟัง การเผยแพร่ความรู้เนี่ยในอดีตเป็นช่องทางของห้องเรียนแล้วก็ใช้เสียงผ่านวิทยุจุฬา ในปัจจุบันเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นมีช่องทางในเรื่องของ แพลตฟอร์มต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นไม่หยุดยั้งนะครับในเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับองค์ความรู้ซึ่งมีความสำคัญนะครับในวันที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงสูง สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาหลายปีนั้นเนี่ยนอกจากองค์ความรู้ด้านการบริหารธุรกิจการบัญชีการตลาดแล้วเนี่ย เราก็มีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับที่นำองค์ความรู้ที่ในเชิงทฤษฎีของฝั่งของสถาบันการศึกษาไปร่วมไม้ร่วมมือกับหน่วยงานที่เป็นเอกชนที่เป็นผู้ที่ทำจริงอยู่ในอุตสาหกรรมจริงนะครับเราใช้คำว่า complement คือส่งเสริมซึ่งกันและกัน คือทางฝั่งเอกชนก็อยากจะเห็นแนวคิดทฤษฎีใหม่ๆเพื่อเอาไปพัฒนาต่อยอดทางฝั่งของ นักวิชาการอย่างพวกเราเองเราก็อยากเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานที่เป็นงานในสังคมจริงๆในอุตสาหกรรมจริงๆเนี่ยนะครับเอามาต่อยอดในเชิงทฤษฎีและองค์ความรู้ต่างๆยังไงได้บ้างและอยากทำให้นิสิตของเราเนี่ยมีความรู้แข็งแรงทั้งสองด้านทั้งด้านของขาทฤษฎีและของขาด้านปฏิบัตินะครับก็เลยเกิดการร่วมมือกันเยอะมากนะครับในช่วงที่ผ่านมา ใน ช่วงที่แล้วที่เป็นคณบดีท่านก่อนเนี่ยคือศาสตราจารย์ดร.วิเลิศภูริวัฒน์ซึ่งปัจจุบันท่านเป็นอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านก็เลยใช้คำว่า Real Business in the School ในช่วงนี้เนี่ย ท่านคณบดีท่านใหม่นะครับก็คือรองศาสตราจารย์ดร.ธานทัศน์โมกขมรรคกุลก็ นำเรื่องแนวคิด Real Business in the School มาต่อยอดครับ Real Business in the School คืออะไร School ยังคงเป็นโรงเรียนเหมือนเดิม เป็นสถาบันการศึกษาเหมือนเดิม แต่ว่าอยากใช้ Real Business Real Business ที่ว่าคือเคสที่เรียนในห้องต้องเป็นเคสจริงๆ ทันสมัย มากกว่านั้นคือนิสิตเองต้องมีโอกาสในการทำงานอย่าง hands on คือต้องออกไปทำธุรกิจจริงๆ บริหารธุรกิจจริงๆ เพื่อให้เขาสามารถเป็นนักบริหารที่มีความสามารถสูง และมีจริยธรรม และเข้าใจในสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงสูงในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยขอเล่าให้ท่านฟังว่า ใช้เวลาช่วง 5 นาที 6 นาทีแรกเนี่ยนะครับของรายการของเราเล่าให้ท่านฟังว่า 86 ปีแล้วครับที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬานะครับรับใช้สังคมไทยในเรื่องราวต่างๆมาโดยไม่หยุดยั้งนะครับในวันนี้เรามุ่งสู่ Real Business in the School พูดถึงคณะแล้วเนี่ย วันอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็เกิดงานใหญ่งานหนึ่งขึ้นมา ที่สามย่านมิตรทาวน์ ในคณะบัญชีจุฬาจะมีหลักสูตรปริญญาโทและปริญญาเอกเนี่ยครับคือเรียนจบปริญญาตรีแล้วก็เรียนโทเอกกันได้อยู่เยอะทีเดียวนะครับในอดีตก็จะมีการ ให้ข้อมูลด้านหลักสูตรเนี่ยแยกๆกันไป แต่ปรากฏว่าในช่วงหลังที่ผ่านมา เรารู้สึกว่าผู้ที่สนใจหลักสูตรเนี่ยบางทีสนใจมากกว่า1หลักสูตร หลักสูตรนั้นเปิดบ้านทีหลักสูตรนี้เปิดบ้านที Open House ตรงนู้น Open House ตรงนี้รู้ตัวอีกทีคือทำให้ท่านเสียเวลาและไม่สะดวก ถ้าอยากจะมาเจอหลักสูตรทุกหลักสูตรที่เป็นปริญญาโทปริญญาเอกของคณะบัญชีจุฬาเนี่ยก็มาทีเดียวแล้วก็จบเลยดีไหมนะครับก็เลยจัดงานที่สามย่านมิตรทาวน์เป็นงานใหญ่เราเรียกว่า Grand Open House คือไม่ใช่แค่ Open House แต่ Grand Open House 14 หลักสูตรป.โทและเอกของบัญชีจุฬาก็เปิดตัวนะครับเปิดบ้านพูดคุยนิสิตเก่าก็มายืนมาคุยมาเล่ามาให้ความรู้ให้ข้อมูลกับคนที่สนใจเพื่อท่านจะได้ตัดสินใจได้ แต่มากกว่านั้นก็คืออยากให้คนทั่วไปที่สนใจด้านบริหารธุรกิจสามารถมานั่งอยู่ในห้องประชุมใหญ่ที่ชั้น 5 ของสามย่านมิตรทาวน์นะครับแล้วรับฟังคณาจารย์จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีพูดคุยในเรื่องของอะไรใหม่ๆในแต่ละปีเพื่อให้ท่านได้เอาไปใช้เก็บเกี่ยวความรู้ไปพัฒนาองค์กรของท่านได้เต็มที่ด้วย บนเวทีเนี่ยในปีนี้ก็มี5 session เลยนะครับในเรื่องราวที่มีความแตกต่างหลากหลายกันไปคณาจารย์ก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปวันนี้ผมขอนำขึ้นมาคุยกับท่านสักหนึ่งเวทีนะครับเป็นความรู้จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาของเรา เวทีที่ผมจะหยิบขึ้นมาเนี่ยเป็นเวทีที่ใช้ภาษาอังกฤษนะครับพูดคุยกันในหัวข้อสำคัญมากเลยก็คือ Glocal Glocal เนี่ยมันมาจาก2คำคือคำว่า global กับ local Glocal เนี่ยก็เลยกลายเป็นคำใหม่ที่เราใช้กันเยอะมากนะครับจริงๆก็มีคำนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าในทางบริหารธุรกิจเนี่ยมันชัดขึ้นและชัดขึ้นเรื่อยๆในอดีตเนี่ยเขาบอกว่า Glocal คือ global คือ globalization ทุกคน connect ถึงกัน ทุกคนเข้าใจซึ่งกันและกันครับ world peace คือมีสันติภาพของโลก มีการเชื่อมโยงกัน กำแพงทางธุรกิจ จะต้องลดลงเพราะจะต้องมี free trade ก็คือการกระจายสินค้าที่เป็นอิสระนะครับทำให้เกิดความเป็นธรรม แล้วก็มีเรื่องราวอื่นๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของการร่วมไม้ร่วมมือ การ เข้าใจว่าโลกนี้เป็นโลกเดียวกันไม่ได้แบ่งฉันแบ่งเธอ ทำไปทำมาปั๊บเนี่ยคนก็กระจายสินค้าสร้างมาตรฐานนะครับก็จะเห็นว่าการกระจายสินค้าและบริการต่างๆก็กระจายไปได้ทั่วโลกในยุค globalization แต่ว่าพอกระจายสินค้าไปปั๊บเนี่ยบางทีกระจายไปไม่ได้ปรับให้เหมาะสมกับพื้นที่ต่างๆก็ทำให้ความสำเร็จเนี่ยไม่เป็นไปตามสิ่งที่คาดการไว้และไม่สามารถสร้างการเจริญเติบโตได้มากเท่าที่ควร ก็เลยบอกว่าจะ global แล้วเนี่ยอย่าลืมลงลึกไปหา local ด้วย จะเป็นไก่ทอดมาจากอเมริกาจะเข้ามาในพื้นที่เอเชียก็ช่วยมีสินค้าที่มีข้าวให้กินด้วยเพราะกินไก่อย่างเดียวมันไม่อิ่ม รสชาติแบบฝั่งอเมริกันยุโรปเข้ามาช่วยปรับรสชาติมาเมืองไทยเนี่ยใส่ พริกใส่มะนาวข้าวคั่ว หัวหอมลงไปสักหน่อยจะได้เป็นลาบ ก็เริ่มปรับเปลี่ยนนะครับไอศกรีมที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศมาเมืองไทยก็ต้องมีรสชาติที่ปรับให้เข้ากับลิ้นของคนไทยด้วยมีวิธีการสื่อสารประชาสัมพันธ์โฆษณาการใช้พรีเซนเตอร์ต่างๆทางการตลาดให้เหมาะสมกับตลาดด้วยจึงจะไม่ใช่แค่ global แต่ต้อง glocal คือ globalization with local essence ครับคือจะไปทั่วโลกก็ได้ แต่ว่าต้องเข้าใจ พื้นที่ต้องเข้าใจ local ตลาดในเฉพาะที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่นั้นๆด้วย คำว่า glocal มีการพัฒนาขึ้นไปมากกว่านั้นในช่วงที่ผ่านมาประมาณ 2-3 ปีนี้นะครับว่า ไม่ใช่แค่เรื่องของการเข้าใจในพื้นที่ สมัยก่อนเนี่ย global เป็นหลัก local เป็นรองแต่ต้องมีด้วยตอนนี้เนี่ยมันดูออกจะสลับกับด้านไปอีกนิดนึงว่า มีแนวคิดที่ว่า local เป็นหลัก การกระจายออกไปทั่วโลกเนี่ยจะเริ่มเป็นรองมากขึ้นสาเหตุเพราะว่าพอทำไปทำมาโลกไม่ได้เป็น globalization อย่างที่เราคิด แล้วก็ globalization หรือโลกาภิวัตน์นั้นเนี่ย นักวิชาการจำนวนมากบอกเลยนะครับว่า จบลงแล้ว ไม่ใช่นี่ไม่ใช่โลกโลกาภิวัตน์อีกต่อไปมันเป็นโลกหลังโลกาภิวัตน์ต่างหาก จากเดิมที่ world peace ทุกคนเข้าถึงกันกำแพงภาษีน้อยกำแพงการค้าน้อย หลังๆคนเริ่มสร้างกำแพงขึ้นมาอีกแล้ว จีนจะเข้าอเมริกา อเมริกาจะเข้าจีน ยุโรปนะครับจะเข้าจีน จีนจะเข้ายุโรปนะครับญี่ปุ่นจะเข้ายุโรป เกาหลีจะเข้าจีนจะเข้ายุโรปจะเข้าจีน จะเห็นว่ามันไม่ได้ฟรีอย่างที่เคยฟรี มันมีเงื่อนไขเกิดขึ้นกำแพงต่างๆ เพื่อปกป้องตลาดในประเทศ ทั้ง2ด้าน ทั้ง3ด้าน ทั้ง4ด้าน ในโลกอาหรับเองก็จะมีแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่า มันไม่ได้แค่นั้นไอ้เชิงของการค้าก็เรื่องหนึ่ง เชิงของการจัดการด้านการเมืองกับความมั่นคงก็อีกเรื่องหนึ่งท่านก็เห็นข่าวที่เกิดขึ้นนะครับว่าจากเดิมที่เน้น world peace world peace เนี่ยสักพักหนึ่งประเทศนั้นรุกรานประเทศนี้ประเทศนี้รุกรานประเทศนั้นประเทศนั้นเกิดสงครามกับประเทศนี้รู้ตัวอีกทีก็ต้องหันกลับมามองว่าอันนี้เนี่ยมัน globalization ได้อย่างไร อาจจะไม่ใช่ globalization แล้วจากเดิมเนี่ยการโอนเงินใช้รหัสเดียว เป็นรหัสฝั่งอเมริกา นั่นก็คือรหัส SWIFT หรือที่เราเรียกว่า SWIFT code ทำไปทำมาปั๊บเนี่ยทำ SWIFT code กันอยู่ ปรากฏทั้งฝั่งทีมรัสเซีย นำโดยรัสเซียเองก็บอกว่าถ้า ให้ใช้ SWIFT มันก็จะมีข้อมูลข้ามไปฝั่งอเมริกา ก็ไม่ให้ใช้ SWIFT code ทีนี้ก็วุ่นวายกันใหญ่ คนที่เคยโอนเงินไปรัสเซียได้ก็โอนไม่ได้ อย่างนี้มัน globalization ได้อย่างไร นั้นก็เลยเกิดแนวคิดว่า glocalization เนี่ยจากเดิมที่เน้น global แต่ลง local ด้วย ต้องเน้น local แล้ว แต่ให้ไป global ได้บ้างด้วย คือไปเน้น local เยอะกว่า งั้นมันจะมีเฉดที่ต่างไปก็เลยขอเล่าให้ท่านฟัง ก็เลยเป็นเหตุสำคัญที่ทางคณะเองเนี่ยก็ต้องเอานำคณาจารย์ขึ้นไปบนเวทีนะครับ แล้วก็ไปคุยกันว่ามีทักษะอะไรบ้าง คือเราไม่ได้คุยเฉพาะเรื่อง global local แปลว่าอะไร แต่เราอยากเห็นว่าเราอยากจะชี้ว่ามีทักษะอะไรบ้าง ที่จริงๆแล้วเนี่ยคนรุ่นใหม่ควรมี และควรให้ความสำคัญ ประเด็นพวกนี้เนี่ยก็เลยขอนำเรียนว่านำมาคุยกับท่านในวันนี้เพิ่มเติมเป็นความรู้นะครับ ว่าบนเวทีเราคุยอะไรกัน และทักษะไหนที่น่าสนใจ ครับ ก็ขอเล่าให้ท่านฟังว่ามีการพูดคุยกัน อยู่พอสมควรนะครับ ได้อาจารย์หลายท่านขึ้นมา แล้วก็มาแชร์ความรู้ ให้กันนะครับ ก็มีท่านอาจารย์คณิต ซึ่งอาจารย์ไผ่เนี่ยอยู่ในรายการ Innovative Wisdom ของเราอยู่แล้ว ก็กรุณาขึ้นไปเป็นตัวแทนของ MBA นะครับ มีท่านอาจารย์ธนากรนะครับลิขิตาภิวัฒน์ซึ่งท่านอาจารย์อยู่ภาควิชาการธนาคารและการเงินนะครับ ท่านเป็นตัวแทนของหลักสูตร MSF นะครับ Master of Science Finance ก็ขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ให้ความรู้พวกเรา แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดรไทยศิริเวชไวนะครับ อาจารย์ไทยศิริก็เป็นตัวแทนของหลักสูตร MFE นะครับ Master in Financial Engineering แล้วก็มีผม จากฝั่งการตลาดและแบรนด์ก็คือ MBM Master in Branding and Marketing ที่คณะบัญชีจุฬาขึ้นไป แล้วก็คุยกันไปคุยกันมา เราพบว่า มีประเด็นสำคัญดังต่อไปนี้ เรื่องที่1นะครับก็คือเรื่องของ cultural intelligence ท่านอาจารย์ตัวแทนจากหลักสูตร Master in Management นะครับก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของ ความฉลาดในหลากหลาย สมัยก่อนเรารู้จัก IQ คือความฉลาดที่เป็นความฉลาดพื้นฐาน ความฉลาดของคน ความฉลาดแบบดั้งเดิมนะครับ หลังๆได้ยินคำว่า EQ ก็คือความฉลาดเชิงอารมณ์ เด็กคนนี้ต้องมี EQ สมัยนี้ต้องพัฒนาเด็กให้มี EQ ครับ แล้วก็สักพักหนึ่งก็จะได้ยินความฉลาดแบบใหม่ เรียกว่า SQ SQ คือความฉลาดเชิงเข้าสังคม คือ social ไม่ใช่แค่ emotion ต้องมี social คือต้องฉลาดเชิงเข้าสังคม ครับ แล้วก็ทำไปทำมาก็อาจจะบอกว่าต้องมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือ cultural intelligence ความฉลาดเชิงความแตกต่างของวัฒนธรรม ไม่ใช่แค่วัฒนธรรมใหญ่ว่าฉันต้องเข้าใจว่า ทางฝั่งรัสเซียเป็นยังไง อเมริกันเป็นยังไงนะครับ อิสราเอลเป็นยังไงนะครับ เลบานอนเป็นยังไงครับ ในเมืองไทยเอง ในประเทศเดียวกันเอง ก็มีความแตกต่างเชิงวัฒนธรรมเยอะมาก เพราะใน culture มันมี sub cultures เอ๊ะ ชนกลุ่ม สำคัญหรือชนกลุ่มน้อยก็ตาม ในแต่ละพื้นที่ชนกลุ่มแต่ละกลุ่มในเชียงรายเขามีวัฒนธรรมอย่างไร มีวิธีคิด มีความเชื่อแบบไหน และความฉลาดเชิงวัฒนธรรมที่จะสามารถเข้าใจ blend in ปรับใช้นะครับ หา balance พวกนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญมาก เพราะทุกคนเนี่ยพอเป็น glocal แบบที่คนให้ความสำคัญกับ local คือพื้นที่มากขึ้นเนี่ยทุกคนมีตัวตนสูงขึ้น มีกำแพงสูงขึ้น นะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่เข้าใจเขาปรับตัวไม่ทัน ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราจะติดกำแพงทำการค้าทำการขายไม่ได้ เข้าไปคุยเจรจาความการค้าเนี่ยมันก็จะยากขึ้นและยากขึ้นเรื่อยๆ สมัยก่อนมันเป็นโลกของ globalization ทุกคนก็อยากจะ globalization ครับ สิ่งที่ตามมาคือพอทุกคน globalization ปั๊บเนี่ย มันก็ต้องบอกว่าเปิดใจก่อน พอเปิดใจปั๊บเนี่ยมาอะไรก็อยากจะรับเข้ามาก่อน อยากจะมีคู่ค้าคู่ธุรกิจ แต่เป็น หลัง globalization คนจะมาด้วยความกลัวความเสี่ยงก่อน โคกันได้ไหม มันใช้ได้ไหม มันดีไหม พอมีประเด็นเรื่องการกลัวความเสี่ยงไม่ได้อยากจับมือใครง่ายๆเหมือนเดิมเนี่ยครับ การเข้าใจและความฉลาดเชิงความแตกต่างของวัฒนธรรม หรือ cultural intelligence จึงมีความสำคัญขึ้นมากนะครับ นี่คือประเด็นสำคัญที่ 1 ก็ต้องขอบพระคุณทางฝั่งของหลักสูตร MM นะครับ Master in Management ที่พูดถึงประเด็นเรื่องนี้เข้ามาก็ กลุ่มเนื้อหาออกมาทำให้เราไปกันต่อได้เยอะมากนะครับ ทั้งฝั่งของการตลาดเองเนี่ยเราก็เชื่อว่า นอกจากที่จะต้องเข้าใจเรื่อง globalization และ glocalization ที่เอามาผสมรวมกัน และต้องเข้าใจเรื่องของ cultural intelligence แล้ว ประเด็นเรื่อง resilience จะมีความสำคัญมาก resilience เนี่ยถ้าเอารูปขึ้นมารูปหนึ่ง ก็คงจะเป็นรูปของปลาหมึกยักษ์หรือกิ้งก่านะครับ สัตว์สองประเภทนี้จะมีความสามารถอย่างหนึ่งเหมือนกันคือปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้อย่างดีและรวดเร็วการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ดีเนี่ยไม่พอ เราเชื่อว่าต้องปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้อย่างดีและรวดเร็วปลาหมึกยักษ์เนี่ยอยู่ในทรายปั๊บเปลี่ยนเป็นทรายเลยไปอยู่ใน หมู่ปะการังเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับปะการังเลยมันแวบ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 นะครับทำให้เขาอยู่ได้มาหลายล้านปี แนวคิดประมาณนี้ควรจะปรับใช้กับการทำธุรกิจเช่นกันคือต้องสามารถปรับปรุงตัวเองและปรับตัวเองได้อย่างรวดเร็วมากครับไม่ติดกับกับดักในเรื่องของความสำเร็จแบบเดิมๆไม่ใช่แค่มีเรื่องของ cultural intelligence คือไม่ใช่แค่รู้ ไม่ใช่แค่เห็น แต่ต้องปรับเป็น นั้น การทำตัวเหมือนปลาหมึกยักษ์จึงมีความสำคัญมากอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันอยู่บนเวที หลังจากที่คุยกันเรื่องนี้เสร็จปั๊บเนี่ยครับเราก็คุยกันต่อแล้วก็ปรากฏว่า ความรู้และความเข้าใจในเรื่องของตัวเลขทางการเงิน คือมีอาจารย์การเงินหลายท่านนั่งอยู่บนเวทีที่บอกท่านไปเมื่อสักครู่นี้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ soft side มันมีความรู้ทางด้านการเงินและความฉลาดทางการเงิน ในเรื่องของ financing เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย globalization เกิดขึ้นโอกาสทางการเงินเกิดขึ้นมหาศาลการลงทุนเกิดขึ้นมหาศาลแต่มันมีความแตกต่างในเรื่องของการได้มาซึ่งเงินลงทุนและการบริหารจัดการทางการเงินที่มีความแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ด้วยครับความเสี่ยงก็มีความต่างกันเรื่องเดียวกันความเสี่ยงที่หนึ่งอาจจะเยอะความเสี่ยงที่หนึ่งอาจจะน้อยดังนั้นเนี่ยความฉลาดในเรื่องของเงินลงทุนและการเงินซึ่งเป็น hard side จะมีความสำคัญมากครับแล้วก็ท้ายที่สุดตอนที่เราคุยกันเนี่ยอาจารย์ไผ่คณิตก็บอกว่า ทุกอย่างเห็นด้วยหมดเลยแล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญและจำเป็นต้องใส่เอาไว้อยู่เสมอก็คือเรื่องของ ethics ผมก็เติม ไปว่าไม่ใช่แค่ ethics ธรรมดามันเป็น ethics ในยุคที่เป็นยุค AI และ Digital คือเป็น AI and Digital Ethics Ethics ก็คือเรื่องของจริยธรรม ทำธุรกิจต้องมีจริยธรรมอยู่แล้วในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาท่านก็เห็นว่ามันมีประเด็นเชิงจริยธรรมในการทำธุรกิจจะแชร์ลูกโซ่หรือไม่แชร์ลูกโซ่ไม่รู้แต่ว่ามันมีประเด็นเรื่องของการกระทบต่อการใช้ชีวิตของคนในสังคมเยอะมากดังนั้นเนี่ย มันเป็นนวัตกรรมทางธุรกิจ หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบรู้แต่ว่ามันอาจจะหมิ่นเหม่ต่อการผิด ethics ก็คือการอยู่ดีกินดีการมีจริยธรรมนะครับของสังคมไปมหาศาล รูปแบบการคิดในเรื่องของ ethics ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงไป เราคุยกันยกตัวอย่างเช่นใส่แว่นเนี่ยครับที่เป็นแว่น VR AR นั่งกินข้าวกัน กับเพื่อนแต่ว่าเปลี่ยนเพื่อน ไปเป็นดาราฮอลลีวูด กลายเป็นว่าแทนที่นั่งกินข้าวกับเพื่อนเนี่ยถ้าดูจากผ่านจากกล้อง AR เนี่ยกลายเป็นดาราฮอลลีวูดไปเลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยพูดแล้วก็รู้สึกว้าวขำๆแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการเปลี่ยนคนคนหนึ่งไปเป็นคนอีกคนหนึ่งโดยที่คนที่ถูกนำมาสวมเนี่ยเขาไม่ได้ยอม เรื่องนี้ ผิด ethics ในเรื่องของการ ดูเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาสิทธิส่วนบุคคล หรืออะไรยังไงบ้าง เรื่องนี้เป็น digital ethics คือมันเป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นในยุคดิจิตอลแล้วเราก็คิดว่าความพัฒนาของเทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรหวือหวาเราก็เลยใช้เลยได้ลืมฉุกคิดว่ามันอาจจะผิด ethics ในเรื่องของสิทธิ ส่วนบุคคลได้เยอะมาก ใช่หรือไม่ Scarlett Johansson เนี่ยปรากฏว่าเพิ่งมีการฟ้องกันนี่ก็ดาราฮอลลีวูดปรากฏว่าเขารู้สึกว่ามีการใช้เสียงของเขาในโลกของ AI แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่พอใจกับการที่มีคนมาลอกเสียงเขาไปอยู่ใน AI เพราะเขาคิดว่าเสียงเขาเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลของเขา คนก็บอกว่าก็ AI มันคิดขึ้นมาเองคำถามคือใครจะรับผิดชอบในเรื่องนี้ จริยธรรมมันอยู่ตรงไหนความยากที่กำลังจะเกิดขึ้นในยุคที่โลก พยายามจะเชื่อมถึงกันแต่ก็พยายามป้องกันความเป็นตัวเองไว้ในพื้นที่แล้วก็ประเทศต่างๆนั้นเนี่ยจะมีการคิดเชิง ethics ที่ต่างกันหลากหลายมากการจะเข้าไปทำธุรกิจกับใครก็ตามเรื่องของ ethics จะเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ววันหนึ่งเนี่ยทำไปก่อนอาจจะไม่เคยพูดได้แต่เนื่องจากว่ามันมี digital footprint นะครับเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วทุกอย่างเคลียร์ขึ้นแล้วเขาจะเห็นว่าท่านเคยทำผิดแล้วเขาจะหยิบสิ่งที่ผิดในอดีตเข้ามาเล่นงานท่านได้แบรนด์ท่านก็จะอันตรายถ้าเราไม่คิดถึง ethics ตั้งแต่ต้นในวันนี้ ดังนั้นเนี่ยบนเวทีนั้นเราคุยกันเยอะมากเลยนะครับแล้วเราก็สรุปกันไปว่า Glocal คงไม่ได้เป็น Glocal แบบเดิมอีกต่อไปคือไม่ได้เน้นที่ global มันเน้นที่ local มากขึ้นนี่คือประเด็นที่1แต่ทักษะสำคัญก็จะมีเรื่องของ cultural intelligence แต่ไม่พอ cultural intelligence เนี่ยมันต้องมีเรื่องของ resilience มันต้องมี financial intelligence เป็นเรื่องที่3แล้วอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องของ ethical intelligence นะครับก็คือต้องฉลาดเชิงจริยธรรมที่เป็นจริยธรรมในโลกดิจิทัลแล้วก็ AI ด้วย นี่ก็คือเรื่องที่อยู่บนเวทีนะครับในงาน Grand Open House ของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนำมาฝากท่านเป็นของขวัญในวันที่ครบรอบ 86 ปีของสถาปนาคณะนะครับคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาแล้วก็แน่นอนว่า 86 ปีก็เป็น 86 ปีที่ผ่านไปแต่ก็จะเป็น springboard ในการกระโดดในการช่วยพัฒนาสังคมไทยและสังคมธุรกิจไทยต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับวันนี้เอกก์ ภทรธนกุลจากภาควิชาการตลาดที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับอาจารย์เกตนะครับปิตินีพงษ์ธนเลิศวันศุกร์แบบนี้ครับที่รายการ Innovative Wisdom นะครับสวัสดีครับ